ดังนั้นวันนี้ก็เลยอยากจากอาจารย์เนี่ยนะอยากให้ญาติโยมท่านผู้ชมนะได้สัมผัสได้ความเจริญก้าวหน้าในการแบบของญาติโยมที่ตั้งใจมากและเข้าใจทุกท่านจะเข้าใจคำสอนวิธีที่อาตมาใช้ชี้แนะอาตมาก็เหมือนโค้ชนะโค้ชวันนี้ได้โปรดิวเซอร์ได้มีโอกาสเสียสละเวลามา ก็ในหนึ่งเราจะให้ไปถ่ายในพระธาตุเราไปปฏิบัติธรรมที่พระธาตุกันจะได้ดูความเจริญก้าวหน้าของท่านเจดีย์เช่นเป็นชัยในได้เอาผลิตภัณฑ์อันมีคุณค่าของ TPI ปูนอะไรของเราใช้ TPI หมดเลยต้องใช้บริจาคตลอดทีนี้วันนี้ก็เลยอยากเปิดโลกทัศน์ แม้แต่อาตมาเองก็อยากให้รู้สักทีว่าเต้าเต๋อคืออะไร เต้าเต๋อเนี่ยประสอนแบบไหนและประโยชน์ของเต้าเต๋อ ตั้งมูลที่มาเพื่อจุดประสงค์อันใดเอานี้วันนี้คือโอกาสอธิบายเลยนะให้พี่น้องประชาชนได้ทราบเจริญพร
คำว่าเต๋าเนี่ยก็อย่างที่บอกค่ะว่าก็คือธรรมชาติหรือก็คือกฎเกณฑ์ของธรรมชาติและเต๋าเนี่ย ในความหมายที่ท่านเหลาจือพูดถึงเนี่ยก็คือ เป็นสิ่งที่สร้างสรรค์ทุกสิ่งทุกอย่างเพราะฉะนั้นเต๋านี้ก็เปรียบเสมือนเป็นมารดาของสรรพสิ่งนะคะและส่วนคำว่าเต๋อก็คือคำว่าคุณธรรมนะคะก็คือคุณธรรมของธรรมชาติที่หล่อเลี้ยงฟูมฟักสรรพสิ่งนะคะคุณธรรมความดีของสรรพสิ่งนะคะ อย่างเช่นพระอาทิตย์เนี่ยก็เป็นธรรมชาติเช่นกันคุณธรรมของพระอาทิตย์คืออะไรอย่างเช่นให้แสงสว่างให้ความอบอุ่นนะคะแล้วก็ยังให้คุณธรรมกับเราก็คือ ท่านจะขึ้นทางทิศตะวันออกทุกวันแล้วก็ตกทางทิศตะวันตกทุกวันนี่ก็คือมีความเที่ยงธรรมและแม้ว่าไม่ว่าจะมีลมพายุฝนอย่างไรนะคะพระอาทิตย์ก็ยังทำหน้าที่ของตนอย่างเที่ยงธรรมสม่ำเสมอนะคะนี่ก็คือ เหมือนกับมนุษย์เราเนี่ยถ้าหากว่าเต่านั้นเปรียบเสมือนธรรมชาติเราก็ต้องเจริญรอยตามธรรมะของคุณธรรมของธรรมชาติก็คือพ่อแม่ของเรานะคะก็คือทำความดีอย่างเสมอต้นเสมอปลายสิ่งที่เราจะมีให้กับ ทุกสิ่งก็คือความรักความอบอุ่นซึ่งก็เปรียบเสมือนแสงสว่างของพระอาทิตย์นะคะเพราะฉะนั้นการฝึกเต้าเต๋อซินซีเนี่ยคำว่าซินซีก็คือสื่อข้อมูลใน เต้าเต๋อซินซีเนี่ยนะคะท่านอาจารย์เจ้าเมี่ยวกอซึ่งเป็นคนจีนนะคะจากจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยท่านได้ศึกษา หลักปรัชญาในคัมภีร์เต้าเต๋อจิงนะคะแล้วก็ท่านก็ได้ประโยชน์กับตนเองทำให้ท่านนั้นหายจากโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็เกิดนะคะปณิธานที่ว่าจะเผยแผ่ คัมภีร์เต้าเต๋อจิงซึ่งสามารถนำพาเสียงบุญแห่งความสุขเนี่ยให้มวลมนุษยชาติได้แล้วก็ช่วยเหลือเวไนยสัตว์ให้หลุดพ้นจากความทุกข์ได้นะคะท่านก็แปลงมาเป็นเทคนิคง่ายๆนะคะเพื่อให้คนเข้าถึงโดยการที่ ใช้สื่อเสียงเพลงหรือว่าสื่อถ้อยคำภาษาต่างๆเนี่ยลงไปเป็นเรื่องของการออกกำลังกายซึ่งอย่างเช่นจะมีการเต้นรำนะคะจะเป็นการเต้นรำเพื่อสุขภาพ โดยสื่อของเสียงดนตรีเนี่ยก็จะมีคลื่นความถี่ต่างๆแล้วก็จะมีเรื่องของ เขาเรียกว่าเนื้อหาของเพลงที่จะสื่อถึงคุณธรรมเพราะฉะนั้นในขณะที่ทุกคนได้ฝึกในการเต้นรำรำมวยจีนนะคะหรือรำมวยเต้าเต๋อแล้วก็กายบริหารจิตวิญญาณของเต้าเต๋อซินซีเนี่ยมันไม่ใช่แค่การออกกำลังกายธรรมดาค่ะแต่ว่าเป็นการผสมผสานระหว่างกายและจิตร่วมกันนะคะก็เหมือนกับฝังนะคะฝังชิปหรือว่าฝังเอาคุณธรรมความดีเนี่ยให้อยู่ในดวงจิตของเราเหมือนกับเราสวดมนต์ทุกวันก็คือรำลึกถึงคุณของพระ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็พระอริยสงฆ์เจ้าผู้บรรลุธรรมทุกพระองค์เช่นกันนะคะค่ะก็อันนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าทำให้ มันอยู่ในชีวิตประจำวันของเราเป็นการที่ง่ายอย่างหนึ่ง เพราะว่าทุกคนเนี่ยก็จะต้องออกกำลังกายเพื่อสุขภาพเพราะฉะนั้นในการออกกำลังกายหรือว่าฝึกฝนเต้าเต๋อเนี่ยเขาจะได้สิ่งเหล่านี้ก็คือได้ธรรมะหรือธรรมชาติเนี่ยคุณธรรมความดีของธรรมชาติผ่านการออกกำลังกายการเต้นรำรำมวยกายบริหารแล้วก็ฝึกสมาธิแล้วก็ยังมีการใช้สื่อพัฒนาเรื่องซึ่งเป็นการช่วยพัฒนาเรื่องของความคิดนะคะเวลาที่เกิดอุปสรรคปัญหาใดๆในชีวิตเนี่ยจะปรับเปลี่ยนความคิดให้ตัวเองดีได้อย่างไรนะคะโดยสรุปโดยย่อก็คือเต้าเต๋อซินซีเนี่ยเป็นการฝึกฝนเพื่อให้ ทุกคนเนี่ยกลับสู่ความเป็นคนดีนะคะจริงๆแล้วทุกคนเนี่ยคือคนดีมาโดยแต่กำเนิดใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น ก็เหมือนกับศาสนาพุทธที่บอกว่าเรามาตามหาจิตเดิมแท้จิตพุทธะของตนกลับคืนมานะคะก็เช่นกันเมื่อเราสามารถเดินกลับสู่นะคะบ้านเกิดของเราจิตเดิมแท้ของเราได้ชีวิตของเราก็อยู่เย็นเป็นสุขค่ะ ค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องของเต้าเต๋อซินซีค่ะท่าน
ขอเสริมสักนิดนึง
ค่ะ
เอาได้เชิญพูดต่อ
ค่ะก็ มาฝึกฝนทางพุทธก็คือการชำระล้างอารมณ์ ต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นกิเลส หรืออารมณ์ขุ่นมัวทั้งหลายนะคะทีนี้จะเสริมตั้งแต่นิดนึงว่าที่อาจารย์อัญญวีพูดถึงธรรมชาติใช่ไหมคะจริงๆในร่างกายเราก็เป็นธรรมชาติทั้งหมด ร่างกายก็ต้องชำระของเสียออกตลอดเวลาเช่นกันนะคะไม่ว่าทาง อากาศเราหายใจเข้าไปเราก็ต้องขับอากาศพิษออกมาตลอดเวลา เสมอไม่ขาดนะคะหัวใจก็ฟอกเลือดอยู่ตลอดเวลา หัวปอดก็ฟอกเลือดตลอดเวลาหัวใจเต้น ตลอดเวลานำเลือดเลี้ยงส่วนทุกส่วนของร่างกาย นี่ก็คือธรรมชาติที่ต้อง ขับ อากาศเสียออกขับถ่ายขับของเสีย ทุกวัน เพราะฉะนั้นอารมณ์ที่ขุ่นมัวของเราหรือกิเลสทั้งหลายที่เกาะอยู่ในใจเราก็ต้องการชำระล้างออกไปเช่นกันนะคะทางเต้าเต๋อก็จะเป็นบูรณาการระหว่างกายและจิตไปพร้อมๆกันโดยผ่านคุณธรรมที่อาจารย์อัญญวีบอกก็คือคุณธรรมที่สอดคล้องกับกฎเกณฑ์ของธรรมชาติที่คิดค้นออกมาเป็นท่าเต้นรำรำมวยหรือกายบริหารเราอาศัยสิ่งเหล่านี้มาบูรณาการทั้งกายและจิตไปด้วยกันนะคะเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงอยู่อย่างเป็นสุขและก็ ทางมูลนิธิก็มีสาขาเป็นชมรม เต้าเต๋อซินซีอย่างที่ท่านอุลัยรัตน์เป็นประธานชมรมที่ภูเก็ตใช่ไหมคะที่เชียงใหม่ก็มีชมรมของทางเชียงใหม่ที่ชลบุรีก็มีชมรมของทางชลบุรีนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะช่วยให้ ผู้ที่ฝึกฝนเนี่ยมีสุขภาพกายใจและแข็งแรงและหลังสุดเนี่ยเราก็มีคอร์สเกี่ยวกับการชำระล้างกายและจิตด้วยการบริหารชีวิตชำระล้างกายจิตเพื่อความ สำเร็จและมีความสุขสู่ความอิสระได้อย่างแท้จริงนะคะสนใจก็ติดต่อทางมูลนิธิเต้าเต๋อซินซี สากลได้ค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้นะคะเป็นหนังสือคัมภีร์เต้าเต๋อจิงนะคะฉบับประยุกต์ที่ว่าจะมีคติธรรมอยู่ด้วยนะคะซึ่งถ้าหากว่าใครสนใจทางมูลนิธิเนี่ยได้ทำมีคนบริจาคนะคะพิมพ์เพื่อเป็นธรรมทานก็สามารถติดต่อไปทางมูลนิธิได้นะคะเดี๋ยวยังไงจะให้ ค่ะ ใส่ไปให้นะคะขอบพระคุณค่ะ
เจริญพรญาติโยมก็เมื่อกี้ท่านญาติโยมก็ได้ สนทนา แล้วก็ได้มีคุณโยมอัญญวี อุดมโชควิจิตร และคุณโยม โสภิน โกยสมบูรณ์ โสภินโกยสมบูรณ์นั้นเป็นคณะ ญาติธรรมของคุณโยมแม่รัตติเศษแล้วก็เป็นสมาคมเต่าเต๋อ ที่ท่านไปได้ปฏิบัติบริหารกายบริหารจิตนะ จนถึง ท่านได้ โยมแม่นั้นทุกปีนะทุกปีท่านจะนิมนต์อาตมานั้น ไปปฏิบัติธรรมที่ รีสอร์ทท่านบ้าง ที่มันเป็นที่สงบสงัด บรรยากาศดีพอเวลาอาตมาสอนนั้นก็จะมาเปิดคอร์สสอน ก็3 วัน 4 วัน 5 วัน ปฏิบัติที่นั่งสมาธิ4 รอบเดินจงกรม2 ครั้ง สอนทั้งพลังกายพลังจิต การสอนนั้นก็เพื่อให้ท่านทั้งหลายได้ใช้ประโยชน์เพราะอายุมากแล้ว เวลาเราร้อนทำไงให้เราเย็น เวลาเราเย็นทำไงให้เราร้อน เพราะร่างกายเนี่ยถ้ามันร้อนมากไปมันจะร้อนในร้อนในเนี่ยบางทีไม่ต้องทานยานะแค่ตั้งสมาธินี่มันสามารถทำให้เราหายร้อนในได้ จริงๆกสิณนี่แหละมันเป็นเครื่องที่สำคัญเป็นหลักพุทธศาสนาที่ใช้มานานแล้ว ดังนั้นผลที่พับที่เราได้คือสติ สตินี่คือเป็นฐานของ บาปของบุญของคุณของโทษของเราสอนอยู่ที่สติ อย่าไปรอลีลารอโอกาสนะการรอโอกาสเป็นแค่ความฝันอย่างอาตมาบอกว่าหลายท่าน บอกว่าจะมาปฏิบัติธรรมจะมาสร้างบุญสร้างกุศล ยึกยึกยักยักพอถึงเวลาก็หลายท่านก็ต้องมีอันทลายหายสูญสิ้นไปคนเราต้องเก็บต้องแก่ต้องตายแต่ถ้าก่อนที่เราจะตายจากโลกนี้ เราได้สร้างบุญกุศลสร้างบารมีสร้างความดีไป แต่ถ้าเราตายไปมันไม่มีบุญกุศลหรือบารมีไม่เพียงพอ มันไปไหนล่ะโยมจิตที่เรายังฝึกไม่ดีนี่ มันย่อมหลง ทำไมบางคนบอกว่า ผมไม่เคยญาติผมเนี่ยผม เห็นตายไปตั้งนานแล้วทำไมต้องเห็นอยู่เรื่อยๆเพราะญาติพ่อแม่พี่น้อง อาจารย์อาตมาก็ถามว่าโยมท่านนั้นเคยนั่งสมาธิสวดมนต์ไหมก็เคยทำบุญบ้างแต่ไม่เคยฝึกสมาธิโอ้ยถ้าไม่เคยฝึกจิตเนี่ย ร้อยละ 90.9 แล้วกัน ที่จะไม่สามารถตัดอารมณ์ได้เพราะว่าการ ที่ไม่ได้ฝึกสมาธิเนี่ย เวลาตายมันหลงตาย เพราะยังไงโยมบอกว่าหลงตายเอ้า เพราะสมาธินี่มันเป็นฐานของ จิต จิตนี่ถ้าไม่มีความละเอียดเราให้ทานแท้จริงเป็นการชำระจิตไหมชำระจิตในเบื้องต้น การรักษาศีลกับความดีในชั้นกลางแต่ทำจิตให้สะอาดบริสุทธิ์เป็นความดีในชั้นสูง การทำสมาธินี่มันจึงความจะสม ของพลังจิตที่มัน สร้างเป็นโอเอกภาพให้ตนเองเช่นบริกรรมพุทโธเนี่ยอาตมา มีผู้รู้ครูบาอาจารย์กล่าวเสมอว่า เวลาคนที่ท่องพุทโธเวลาตายไปจิตออกจากร่างเนี่ย ก็จะมีแสงสกะมี ทางขึ้นสู่สุคติภูมิเพราะจิตนี่นึกถึงพระเจ้าพระเจ้าหมายถึงอะไรโยม พระถึงพระเจ้าหมายถึงผู้สะอาดบริสุทธิ์ปราศจากเครื่องสมองเป็นผู้ ละแล้วซึ่งกามคุณ เป็นผู้ ตรัสรู้ชอบโดยดวงตัวเองเมื่อการนึกถึงพระเจ้าจิตของเราก็เป็นพลังคนบางคนนี่นะเคยมีโยม คนบางคนเนี่ยเขามีญาติป่วยอยู่ต่างประเทศ เรียนอยู่ต่างประเทศแล้วกลับมาป่วยตอนนี้อาการล่อแร่แหละเขาก็ให้อาตมาเนี่ยไปสอน อาตมาก็ไปสอนธรรมะและสุดท้ายก่อนจะตายอาจารย์ก็บอกว่าก่อนที่เขาจะหลับเนี่ยเพื่อวันหนึ่งวันใดโยมหลับไปเนี่ยไม่ตื่นให้โยมท่องพุทโธนะ มีผู้บอกว่าอาจารย์ก็สอนเขาพุทโธพุทโธเนี่ยแต่ก่อนที่เขาจะตายจริงๆนี่เห็นเขาบอกว่าพุทเขาจะท่องไม่ได้ เขาได้แต่ท่องพุทแล้วก็โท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 แล้วก็ไปเลยเพราะอะไรโยมเพราะเขาไม่ได้ฝึก ฉะนั้นการฝึกจิตพัฒนาจิตอบรมจิตนอกจากเกิดสติปัญญาเกิดสติปัฏฐานแล้วทำให้ไม่หลงตาย ท่านทานอบรมศีลศีลอบรมสมาธิท่านทั้งหลายก่อนที่เราจะละจากโลกนี้ไป ที่มีอะไรทำเถอะนะบุญกุศลบารมีสร้างเถอะมีโอกาสแล้วพอเราตายไปแล้วเอาอะไรไปไม่ได้เลย ตอน จากกันวันนี้ก็อยากให้ฝากคติว่า เวลาวาลีไม่เคยคอยใครนะโยมผ่านไปแล้วก็ผ่านไปอันนี้ก็เดือนธันวาแล้วอีกไม่กี่วันก็จะสิ้นปีใหม่ อาจารย์ปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วเราก็แง้มฝาโลงทุกวัน เรายิ้มให้กับมันถ้าเราทำความดีเพราะวันหน้าเราคนเราไม่หลีกหนีความตายแต่เราทำความดี ดีกว่าพระพรนี่ก็อ้อนวอนตายมีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีศีลมีธรรม เราสู่สุคติถึงไปยังไม่บรรลุพระนิพพานก็สู่สุคติภูมิโยมวันนี้ก็จบรายการ ก็ต้องขออนุโมทนาท่านประชาเรียวไพรัตที่เอื้อเฟื้อศูนย์ปูนซีเมนต์วัสดุก่อสร้างผลิตภัณฑ์อันทรงคุณค่าของ TPI วันนี้เดี๋ยววันต่อไปเช่นพรุ่งนี้ก็จะเห็นภาพที่อาตมากับท่านญาติธรรม ได้มาถือศีลประธรรมที่สำนักสงฆ์วัดป่าศรีชื่น ที่ อำเภอปากช่องติดอำเภอวังน้ำเขียว พื้นที่อยู่ในปากช่อง การปกครองของสงฆ์อยู่ในวังอำเภอวังน้ำเขียวจากนครราชสีมา ทุกท่านมีอากาศมีสภาวะในพระธาตุเป็นอย่างไรเพราะบางท่านส่วนมากจะเห็นแต่ภายนอกของพระธาตุเจดีย์พระบูรพามหาพระธาตุเจดีย์นี้สร้างเพื่ออุทิศบุญกุศลให้กับปู่ย่าตายายบรรพบุรุษและก็ผู้มีพระคุณแล้วก็ ให้ญาติโยมผู้เป็นชาวพุทธได้ศึกษาธรรมปฏิบัติธรรม วันนี้ก็จบรายการอาตมาก็จะสวดแผ่เมตตาเพื่อเป็นสิริมงคลของท่านผู้ชมญาติโยมในวันนี้ บุญเสทุมมีประมาณยังมีส่วนบุญมโนยผล อันข้ากระทำในการบรรดลและได้กระทำในบุพการ เราได้เป็นดีบิยาสงคุณคือบิดา มาตุเป็นประธานทั้งที่ข้าได้ประสบพบพานทั้งผู้ที่ข้าไม่เคยพบเห็นทั้งเราเป็นการ มีใจชั่วดีและเราที่สร้างพยานุเวร ทั่วสัตว์ในบโลกเป็นเกณฑ์คือเกิดในภูมิมีสามสถานโดยกำเนิดสี่ และมีขันธ์ห้าหนึ่งขันธ์สี่มีประมาณ ท่องเที่ยวในภพพิเศษโอรานภพน้อยกันดานก็ดูจักกัน เราได้รู้กุศลพาให้เรานั้นเองโมทนาปนัน ส่วนบุญข้าให้พี่ใหม่รูพันโคมุเทวานุกูลประการให้สัตว์ทั้งหลายประจักษ์ส่วนบุญคิดคุณและโมทนามีการพโมทนาประสานทวารบุญข้าประสานประสิทธิ์ประสงค์ขอจงสรรพสัตว์นิราชจากเวรชีเป็นสุขีมิมีทนงถึงบทเกษมพิสารโดยตรงพานิพพานองค์สงบสงัดความปรารถนาประชาทุมูจงนี้งามดูพิเศษสวัสดิ์สำเร็จโดยชอบประกอบบุญจาสมบูรณ์บุญพัดจรัญเจริญ เจริญพร